เด็กนี่คือยังไงคะอาจารย์สำคัญยังไง
ก็จริงๆคอร์สเด็กเนี่ย เราก็เห็นเด็กนั่งเล่นเกมกันเยอะนั่งเล่นโทรศัพท์กันเยอะเราก็เลยเอามาออกกำลังกายก็คือเพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้เวลาว่าง ที่เขาผ่อนคลายอยากจะผ่อนคลายให้มันได้เหงื่อหน่อยเขาก็จะได้แข็งแรงแล้วก็ไม่ไปหมกมุ่นกับพวกเกม AI เยอะฉะนั้นณวันเนี้ยเราก็เลยเอาหลักง่ายๆอาจจะเป็นกระบี่กระบองอย่างที่เคยเรียนกันมาสมัยก่อน เป็นกระบี่กระบองเอามาสอนบวกแนวประยุกต์ไปใช้แนวของเส้าหลินนิดนึงซึ่งมันก็จะกลายเป็นวิถีของเซนเพื่อฝึก การใช้กระบี่กับธรรมชาติเราไม่ได้สอนให้เขาไปทำร้ายใครเราสอนให้เขาใช้อาวุธเพื่อให้มีทักษะความคล่องตัวเพื่อลดการลดแรงกระแทกเพื่อให้มีสติมีไหวพริบมีปฏิภาณในการหยิบจับไม่ตื่นตกใจง่ายๆฉะนั้นเด็ก กำลังวัยประมาณนี้ซึ่งถือว่าเป็นวัยที่กำลังอยากจะเรียนรู้ใฝ่หาการเรียนรู้เยอะฉะนั้นเราก็ให้ความรู้เขาพร้อมกับสอนธรรมะในแนววิธีธรรมชาติง่ายๆที่เราเรียกว่าเซนนี่แหละเราก็สอนเขาเป็นพื้นฐานก่อนเวลาเขาเติบโตขึ้นเขาจะได้มีพื้นฐานทางธรรมะและเข้าใจในพุทธศาสนามากขึ้นฉะนั้นณวันนี้เราก็เลยใช้แนวของเซนในการสอนให้เขาเป็นจอมยุทธแบบเด็กๆพอที่จะเริ่มเรียนรู้จากสิ่งที่เขาสนใจชอบดูหนังจีนอะไรมาแล้วก็เอามาเรียนรู้ในมุมมองแบบนี้ซึ่งจะทำให้เด็กเนี่ยรักการออกกำลังกายและมีพัฒนาการที่ดีในทางจิตวิทยาเด็กซึ่งจะทำให้เด็กนั้น สนใจและร่างกายแข็งแรงทำให้เขาตั้งใจเรียนมากขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดแทนที่จะมัวแต่เล่นเกมอย่างเดียวก็เปลี่ยนมาใช้การออกกำลังกายเพื่อปรับสภาพร่างกายของตัวเองบ้างเราก็จะค่อยๆสอนวิธีคิดเข้าไปเรื่อยๆจะถามไหมในเรื่องของ ศิลปะป้องกันตัว ชอบหมัดหรือว่าชอบเตะชอบอะไร ชอบเตะทำไม ชอบเตะ เพราะอะไรทำไมชอบเตะ ดูง่ายกว่า เคยเรียนไหม เคยเคยเรียนไหม ไม่เคยเรียน ก็งั้น จะต่อยหรือจะเตะ มันก็มีความจำเป็นต้องใช้คู่กัน ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเรามีมือ แล้วฝ่ายคู่ต่อสู้ เขาใช้มือ เราใช้มือไม่เป็นเราก็จะเสียเปรียบเหมือนกันฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องมีความพร้อมเป็นคู่ขนานไม่ว่าจะเป็นมือและเท้าก็ต้องใช้ประโยชน์ให้เกิดความเท่าเทียมกัน
โอเค
ถ้าเราฝึกแต่เท้าอย่างเดียว เราไปเจอยูโดนี่เราสู้ไม่ได้เลยเขาเตะปุ๊บเขาจับเราทุบอย่างเดียวเลย เหมือนกันฉะนั้นหลักการก็คือว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรดีที่สุด เพียงแต่ทุกอย่างมันต้องเอามาประกอบกัน ให้มันเกิดความกลมกลืนอย่างบางคนแขนใหญ่ก็ต้องใช้แขนให้มีประโยชน์บางคนขาใหญ่เตะได้แรงก็ใช้ขาให้มีประโยชน์ การใช้ขาให้มีประโยชน์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ฉะนั้นจำได้ไหมว่าสมาธิที่ฝึกคืออะไรวิธีการทำสมาธิ ที่นั่งเบ่งตา คราวนี้ให้สองคนลองนั่งจ้องตากัน ห้ามยิ้มห้ามหัวเราะ อันนี้เราจ้องตาดูซิว่า ใครจะไม่กระพริบตาใครกระพริบตาก่อน ลองดูนี่มีบุญเขาเก่งแล้ว ดูดิ เขาจะเกรงตาได้นานแค่ไหนลองดูเป็นการฝึกให้มีความนิ่ง แพ้แล้ว เอาไหมให้โอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งครั้งดูซึ่งมีบุญได้หรือเปล่า
เอา
ให้โอกาสแก้ตัวหนึ่ง และ <laughs> แพ้ชนะคนละครั้งเสมอกัน เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาฝึก การจ้องตาแบบไม่กระพริบเพื่อฝึกสมาธิให้นิ่ง